เฮ้ยกดผิด โอเคนะผมมา โอ้โห ยิงอะไรออกมาวะนั่นน่ะอ้วกหรือไงวะ <laughs> พูดซะฮาเลย เมื่อกี้ you not kill cow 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 kill you หมายความว่ายังไง คุณไม่ฆ่าตัวตลกแต่ตัวตลกจะฆ่าคุณงั้นเหรอ โอ้ โหภาพสวย โอ้เยี่ยม โอเค ชูสองนิ้ว อ่ะ อ๋อ อ๋อ get ละ get ละอ๋อให้ดูข้างบนด้วยดิเยี่ยม <laughs> โอเค โอ้ my god เฮ้ยผมเล่นเกมหรือว่าผมจะมาดูการ์ตูนวะเนี่ย ถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะคะผมว่าเอาจริงๆ เอาเลยนะคะผมว่าถ้าผมไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านเลย โอเค ถ้าแพ้ก็คือแพ้จบคลิป ถ้าชนะก็คือชนะแต่เพลงมัน4 นาทีเลยนะเฮ้ยโอ้โหดีนะโอ้ดีเฮ้ย เฮ้ย Boyfriend ตัวเท่าที่อัดผมเลย โอ้โหตัวโคตรใหญ่ แฮงตัวใหญ่กว่า Boyfriend อีกอะไรวะ โอ้ my god โอ้ โคตรโหดอะไรวะเนี่ย ปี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  โอ้โคตรเท่อะ ปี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  โอ้ โหโอ้โหรวยมากไม่ใช่รวยมากรัวมาก ลิ้นพันกันแล้วโอ้ยก่อน เฮ้ยดีนะไม่ได้ทั้งตัว อ้าว โอ้ my god โอ้ โห โอ้โห โอ้โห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  โอ้โห โอ้โหโอ้ my god โอ้ ตายแน่ โอ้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 เกือบตาย โอ้โอ้ โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะอะไรของมันวะ โอ้ยไอ้ ผีนากาอะไรเนี่ย ผีนากาเดี๋ยวโอ้ยอย่าเพิ่งไลฟ์สด เดี๋ยวผมเข้าไปดูอยู่แป๊บนึง โอ้ย โอ้เมื่อกี้พี่ราชามารบกวน โอ้ดิโอ้เกือบตาย รู้แล้ว stream Roblox แน่เลยเดี๋ยว ผมจะเข้าไปดูหลังอัดคลิปนี้เสร็จเลย กูตั้งใจเล่นมาก โอ้ผ่านเมื่อกี้ได้ไงวะโอ้โหฆ่าคน11ตัว โอ้ โอ้ my god พี่นาคามารบกวนเกือบตายเมื่อกี้เดี๋ยวผมเข้าไปดูเลยนะครับโอเค เมื่อกี้ไป stream ไลฟ์สดเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับผมนะ โอ้ my god พิกกี้มันปวดผมมาจากไหนเนี่ย จริงๆผมไม่ได้ทำนะไอ้แฮงค์มันทำ โอ้โห โอ้ยเกือบตาย โอ้ ผ่านได้ไงวะ โอ้ผมไม่เคยเล่นเลยนะโอ้โหมันยากมาก ถ้าใครเล่นในคอมแล้วเล่นโหมด hard เนี่ยโอ้โห จะเจอลูกไฟนะครับผมเคยโดนมาแล้วกดผิดคือเอ้ยกดลูกไฟคือตายอ่ะ คือแต้มจะลดไปครึ่งนึงอ่ะกดอีกทีคือตายอ่ะสองทีตาย โอเคนะครับผมว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะผมขอไปดูไลฟ์สดก่อน ไลฟ์สด Roblox โอเคนะผมนะ ก็จะมี โฆษณาอีกนะครับผมทุย
ตัวนี้ใช่ไหมครับป้า ตัวนี้ฮาร์ดดิสก์ครับป้า
โฆษณาอีกแล้ว ต่อไปนะครับผมฉาก cutscene ตอนจบนะครับผมมา แป๊บหนึ่งมันหมุนนานหน่อย โหพิกกี้โหต่อยพื้นแตกอ้าวพลิกไปทำไมวะ อ๋อให้แฮงค์โจมตีโอ้โห เฮ้ยผมดูการ์ตูนหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้โห ว้า เอาจริงๆเหมือนการ์ตูนนะเนาะ เฮ้ยเอ็งมีดาบทำไมไม่แทงหัวแล้วมันวะ เป็นไงโดนต่อยบัดเดียวแตก แล้วมันก็เหวอด้วยไอ้บอยเฟน อ้าว โอ้กระจุย เอ้ยอีกเป็นปีศาจไม่ใช่เหรอ girlfriend ทำไมไม่ใช้พลังปีศาจตัดคอตายเลยล่ะ อ้าวเฮ้ย อ้าว อ้าว เอาเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ อ้าวพิกกี้เป็นเพื่อนกับเราโอเคจบคลิปเอ้ยไม่ใช่ อะไรอ่ะ โอ้โหปล่อยพลังเลเซอร์ตายได้เลยว่ะ อ๋อ girlfriend ช่วยหรือเปล่าวะพลังนี้คุ้นๆมากอะ อ้ เฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครอ่ะ มีคนดูเราอ้าว จบแล้วเอ้ย ยังไม่จบ เฮ้ยเจ๋งว่ะน่าติดตามมี อีกเพลงหนึ่งอ่ะเพลงอะไรอ่ะ ผมรู้แหละเพลงอันนั้นแน่เลยว่ะ ที่มันอยู่ในโหมดฟรีเพย์อ่ะแล้วเราเล่นไม่ได้อ่ะอ่านเนี่ยว่าแล้ว นี่นะผมเดี๋ยวผมจะเล่นดู ตานานา กาชิวะโอ โอ้เมื่อกี้เกือบกด โอเคง่ายๆนะผมอะ เพลงก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะผม เฮ้ยมันขโมยเฮ้ยขโมยขี้โกงว่ะ ขี้โกงขโมยลูกศร นี่นะคะผมถ้าท่านผู้ชมฟังดีๆนะผมก็จะได้ยินเสียงกดจากแป้นพิมพ์ผมนะคะผมอะ ลูกศรโคตรเร็วเลย เฮ้ยมันขโมยอีกแล้ว เฮ้ยอย่าฟังดิป้าย ไอ จะให้ด่าไหมเฮ้ย ด่าไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก กดยาก ที่จะขโมยอะไรกันนักกันหนาวะถามดิ กูเชดอะไรของมันวะ กูเชดเย อ้าวด่าผมนี่ว่า กูเชดเจ เดี๋ยวเองตายทิกกี้ ผมกลัวลูกศรแดงมากเลยอะ โอ้ป้ายมันบังอะแล้วมันจะขโมยอีกอะ โอ้โหกระตุก ไอ้ป้ายบ้าไอ้จะมาบังทำไมวะ อามจะไม่สนใจป้ายหรือกันสนใจแต่ลูกศร ไอ้นี่มันก็ขโมยจังวะ อุ้ยเกือบกดโดด กาชีว้าว เฮ้ยมันจะตายแล้วเฮ้ย โอเคจบแล้วนะครับผมนะเพลงสุดท้ายบ๊ายบายนะผมว่าไว้เจอกันใหม่
ใหม่ Herbal Essence ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผม
ไว้เจอกันใหม่นะผมว่า
ด้วยพลังจากพฤกษาทุกครั้งที่สระผม
สัปดาห์หน้านะผมเพราะว่าผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรแล้วนะครับผมนะ
ขอบคุณ
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม <coughs> ผมจะฉลองยังไงดีก็ไม่รู้นะผมนะ ก็คือแบบ กูนี่นะครับผมนะ เอาจริงๆนะครับผมไม่ได้อยาก จะขี้โม้นะครับผม ช่องผมมีคนติดตาม10 คนแล้ว ต้องขอพูดด้วยนะครับผม แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากจะมีคนดังอะไรแบบ เยอะนะผมแค่อยากเปิดชุมชนเฉยๆนะครับผมแต่ ก็ถึงขนาดนี้แล้วอ่ะผมอยากจะถึง 10,000 ซับได้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่มาติดตามผมนะคะผมนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะผมนะแค่จะมาลองเล่นที่ผมโหลดมาเมื่อวานนะครับผม